สวัสดีค่ะ พี่ชื่อรัตดานะคะ ชื่อเล่นชื่อพิดาอยู่คณะบริหารธุรกิจภาคภาษาอังกฤษค่ะ อ๋อ ก่อนไปแลกเปลี่ยนน่ะต้องแบบว่าเตรียมเอกสารเตรียมวีซ่าเตรียมพาสปอร์ตอะไรอย่างงี้ใช่ปะพี่ก็เตรียมเอกสารทั่วไปตามที่สถานทูตเขาต้องการน่ะใบรับรองแพทย์ช่วงที่พี่ไปเป็นช่วงที่มีโควิดมากๆก็ต้องแบบมีโควิด test อะไรอย่างงี้ด้วยค่ะก็เตรียมไปให้พร้อมแล้วก็อย่างที่สองก็คือก็ต้องเช็คสภาพอากาศนะก็ต้องเตรียมของเตรียมเสื้อผ้าเตรียมอะไรอย่างงี้ให้มันตรงกับสภาพอากาศที่นู่นอะไรเงี้ยเราไปเรียนเราก็ต้องแบบว่าดูว่ามหาลัยที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นรูปแบบยังไงอันนี้คือส่วนตัวพี่นะของใช้ส่วนตัวอะไรที่แบบว่ายาที่เราใช้เป็นพิเศษหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็เตรียมไปค่ะแล้วก็พี่อะไปศึกษาเกี่ยวกับว่านิสัยของเกาหลีเป็นยังไงวัฒนธรรมที่ไม่ต่างกันแรงต้องทำตัวยังไงอะไรเงี้ยก่อนจะไปเจอของจริงพี่ก็แบบศึกษาไว้ก่อน ต้องตอนที่พี่ไปอ่ะในช่วงแรกอะนะเป็น online class แล้วแบบว่า คลาสที่นู่นอ่ะก็คือเราต้องเปิดกล้องคุยกันต้อง concentrate กับอาจารย์แล้วอาจารย์เขาจะแบบว่าถามเหมือนถามเราตลอดถามสุ่มถามอะไรอย่างเงี้ยแล้วงานที่เกาหลีอ่ะการเรียนที่เกาหลีคือเขาจะแบ่งให้ทำงานเป็นงานกลุ่มสักส่วนใหญ่ส่วนมากไม่ค่อยมีงานเดี่ยวนะส่วนมากเป็นงานกลุ่มมากกว่าบางวิชาเนี่ยจะเปลี่ยนทุกอาทิตย์แล้วก็บางวิชาก็จะทำเป็นโครงการไปเลยมาส่งแก้ส่งแก้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าที่ไทยอ่ะมันคือแบบว่าเราไม่ต้องเปิดกล้องก็ได้ใช่ปะเราปิดกล้องก็ได้แต่ว่าที่นู่นนะคือต้องเปิดกล้องกัน อืม วัฒนธรรมเขาอะด้วยความที่เราเป็นคนเอเชียใช่ปะวัฒนธรรมก็จะคล้ายๆกันมันก็จะมีแค่บางอย่างแหละที่มันไม่เหมือนกันเช่นแบบว่าที่บ้านที่ไทยอะก็คือเราจะไม่ใส่รองเท้าเข้าบ้านแต่ว่าที่เกาหลีเนี่ยคือเราสามารถใส่รองเท้าเนี่ยเข้าบ้านได้เลยไม่มีปัญหาการกินข้าวอะไรอย่างนี้ใช่ปะอาหารไทยก็ถ้าเครื่องปรุงมันก็จะมีพวกพริกน้ำปลาน้ำตาลน้ำส้มสายชูอะไรอย่างนี้ใช่ปะแต่ว่าที่เกาหลีอะจะไม่มีเครื่องปรุงแต่ว่าจะมีเครื่องเคียงหลายๆอย่างเช่นแบบว่า กิมจิหัวไชเท้าดองอะไรอย่างเงี้ยผักดองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเยอะๆแบบ อาหารที่เกาหลีอ่ะสีสันส่วนตัวนะพี่รู้สึกว่าสีสันมันดูน่ากินมากแต่ว่ารสชาติมันไม่ถึงอ่ะด้วยความที่พี่กินรสจัดด้วยมั้งเพื่อนที่เกาหลีก็จะแบบว่าจะสื่อสารยังไงไปที่นู่นเราก็จะได้เรียนเพื่อนกับคลาสที่เป็นคลาสที่เป็นแบบว่าเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยอะไรเงี้ยพี่ก็สื่อสารกับคนเกาหลีไม่ว่าจะเป็นชาติไหนเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเพราะว่าพี่พูดภาษาเกาหลีไม่เป็นน่ะ
ครับผม
ตอนที่พี่ไปอ่ะมันอยู่ช่วงระหว่างที่แบบว่าร้อนกับมันเป็นช่วงปลายร้อนต้นหนาวอ่ะ ก็คือช่วงที่พี่ไปกักตัวช่วงที่กักตัวมันร้อนมากเลยเมืองเขาเป็นร้อนแบบมันไม่ใช่ร้อนแบบเราอ่ะมันร้อนแบบแสบผิวอ่ะคือแสบมากๆทรมานมากๆแต่ว่ามันก็ร้อนแค่ไม่กี่วันพอ2-3 วันผ่านไปพายุก็เข้าฝนตกทั้งวันลมแรงทั้งวันขนาดพี่อยู่ชั้นกราวน่ะชั้นใต้ดินใช่ปะพี่ยังต้องปิดหน้าต่างเลยอ่ะเพราะว่าพายุเขาก็คือแบบไม่ได้พายุธรรมดานี่หรอกไหมคือแบบเป็นพายุที่แบบลมแรง ฝนตกหนักต้นไม้หักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพายุมันก็เข้าอยู่ประมาณเกือบอาทิตย์อะนะแล้วจากนั้นก็เริ่มอากาศดีอากาศดีสำหรับพี่ก็คือประมาณ18ถึง20อะไรอย่างเงี้ยมันก็อากาศดีแล้วก็ค่อยๆหนาวแต่ว่าเมืองที่พี่ไปเมืองเดกูเนี่ยมันเป็นเมืองที่ร้อนเขาบอกเพื่อนพี่บอกว่ามันเป็นเมืองที่ร้อนที่สุดในเกาหลีอะนะแต่ว่า เขาบอกพี่อย่าถามเขาว่าหิมะจะตกไหมเพราะฉันอยากเห็นหิมะมากเขาบอกว่า เมืองเราอ่ะหิมะไม่ตกมา4-5 ปีแล้วพี่ก็ถอดใจเลยเว้ยแบบว่าไม่ได้เห็นหิมะแล้วแต่สุดท้ายหิมะก็ตกที่เมือง เตกูค่ะ เออทุกพี่ต้องบอกว่าทุกอย่างอ่ะ มันคูณสามหมดเลยค่ะทุกอย่างเลยคูณสามอย่างเช่น ค่าแท็กซี่บ้านเรามันจะเริ่มที่35 บาทใช่ปะแต่ว่าค่าแท็กซี่ที่เกาหลีอ่ะมันจะเริ่มที่ประมาณ100 บาทแล้วค่ามิเตอร์ของเรามันจะขึ้นทีละสองใช่ปะแบบเลขคี่ทีละสองแต่ว่าที่เกาหลีจะขึ้นทีละเจ็ด แล้วพอทีนี้ ของทุกอย่างอ่ะมันก็ราคามันก็คูณสามหมดเลยอาหารอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นมาม่าคัพอ่ะ มาม่าคัพมันก็จะแบบ 78 บาทอะไรอย่างเงี้ยอูแพงอยู่นะมาม่าคัพอันนั้นอ่ะแล้วก็มาม่าที่แบบเป็นซองธรรมดาบ้านเรามันก็จะ6 บาทใช่ปะหรือไม่ก็ แปดหกหรือ8 บาทนะ6 บาทใช่ปะแต่ว่าที่เกาหลีมาม่าซองอ่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ15 บาทค่ะต่อซองถ้าสมมติพี่สั่งซุปกิมจิมาอันนึงมาถ้วยหนึ่งก็คือประมาณเกือบ300ละประมาณ200 280อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็อาหารบุฟเฟ่ บุฟเฟ่ก็อยู่ที่ประมาณแบบ300นิดๆอ่ะพี่ก็เลยแบบเลือกไปกินบุฟเฟ่บ่อยพี่อยู่เกาหลีคือพี่กินบุฟเฟ่บ่อยมากเพราะราคามันไม่ได้แตกต่างกันมากอ่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าตอนที่พี่อยู่ไทยอ่ะ
ใช่ครับ
พี่ไม่เคยเหมือนกับว่าอะไรอ่ะไม่ค่อยทำอะไรเอง ทุกอย่างก็จะมีแบบ เหมือนทุกอย่างมันสบายไปหมดอะตอนพี่อยู่ที่ไทยอะนะเพราะว่า พี่อยากจะ มีเพื่อนอยู่คนนึงไม่ใช่เพื่อนหรอกเป็นรุ่นพี่ในคณะนี่แหละพี่แบมจะมีรถใช่ไหมเวลาไปไหนก็ขับรถไปทำอะไรก็ขับรถอะไรเงี้ยทุกอย่างก็คือเหมือนเป็นของของเราเองทำเองแบบว่า มันสบายมากๆแต่ว่าพอไปอยู่เกาหลีอะ รถก็ไม่มีพี่ก็ต้องแบบว่าต้องเดินเอาแล้วคนเกาหลีนี่คือเขาเดินเก่งมากต้องเดินอย่างเดียวเลยแล้วมหาลัยมันคือใหญ่มากแต่ไม่มีรถรางอ่ะก็คือไม่มีแบบไม่มีรถรับส่งภายในมอเลยเพราะเขาบอกว่า มันจะทำให้บรรยากาศในมหาลัยเสียแล้วทุกอย่างเนี่ยเราต้องพึ่งพาตัวเองเพราะไม่มีใครช่วยเราเลยการไปแลกเปลี่ยนครั้งนี้คือไม่มีใครช่วยพี่เลยเราต้องทำกันเองทุกอย่างการไปเกาหลีทำให้พี่รู้จักที่จะแบบ manage ชีวิตตัวเองว่าแบบ ต้องใช้เงินเท่าไหร่ต้องตื่นเท่าไหร่ต้องแบบแบ่งเวลาไปนู่นนั่นนี่ยังไงเลทไม่ได้คือคนเกาหลีเขาจะแบบว่า ตรงต่อเวลามากเลยนะเอาดีๆแบบว่าครึ่งก็คือครึ่งเพื่อนก็คือมาถึงแล้วแต่แบบช่วงแรกๆพี่ไปพี่ก็ late อะแบบ late ประมาณ5 นาที10 นาทีแต่แบบหลังๆมาพี่ก็ไม่ late แล้วเพราะพี่เกรงใจเขาเพราะทุกคนมาครบแล้วเราก็ไม่อยาก late เนาะแล้วแบบว่า เป็นผู้ใหญ่มากมากขึ้นด้วยความที่คนที่เรียนกับเราอะไม่ได้มีแค่อายุเท่ากันแต่คือแบบว่าบางคนก็25 26บางคนก็30แล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบเราไปเป็นเด็กๆเหมือนแบบเขาก็จะดูยังไงอะมันก็ไม่โอเคใช่ปะแล้วก็ต้องพยายามทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยแบ่งงานก็ต้องรู้หน้าที่ตัวเองแบบว่าไม่เป็นภาระของเพื่อน ทุกอย่างต้องแบบว่าต้องช่วยกันแล้วก็ เหมือนไปกันสามคนด้วยความที่แบบว่า ภาษาเราก็ไม่ได้อะเนาะเราก็ต้องเอาตัวรอดด้วยความที่แบบว่าใช้เขาเรียกว่าอะไรอะ ใช้ความสามารถ ส่วนตัวเหรอเขาเรียกว่าอะไรคือแบบว่าต้องเอาตัวเองชีวิตให้รอดในเมืองที่เราไม่รู้อะไรเลยอะ พี่ก็ได้ตรงนี้แบบว่า เหมือนกับว่าพอพี่กลับมาจากเกาหลีเนี่ยพี่ก็ไม่กลัวแบบไม่ค่อยกลัวอะไรเลยแบบอะไรที่ใหม่ๆเนี่ยพี่ก็ไม่ค่อยกลัวพี่ก็แบบเข้าไปได้เลย แล้วคนเกาหลีอ่ะจะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้อันนี้คือเป็นปัญหาหลักของพี่ตอนไปที่นั่นเลยก็คือแบบบางทีอ่ะคำง่ายๆอ่ะก็คือเขาก็แบบ ด้วยความที่เขาเป็นชาตินิยมใช่ไหมเขาก็แบบว่า ไม่ค่อยเปิดรับภาษาอังกฤษเท่าแต่คนที่พูดได้มันก็มีแต่ว่าส่วนมากเขาจะพูดไม่ได้ไงพี่เลยลำบากมากเวลาจะไปทำนู่นทำนั่นทำนี่เวลาอยากกินอะไรที่แบบ พิเศษหน่อยก็แบบยากมากพี่ต้องหารูปภาพอ่ะชี้ให้เขาว่า อันนี้ก็แบบว่าต้องแบบต้องชี้เอาอ่ะต้องแบบ point finger หมดเลยพี่ก็เลยไม่ได้ภาษาเกาหลีเลยเว้ยทั้งๆที่ไปเกาหลีแต่พี่ไม่ได้ภาษาเกาหลีเลยเพราะว่าเพื่อนที่เป็นเกาหลีของพี่ส่วนใหญ่อ่ะเกือบทุกคนทุกคนเลยก็คือภาษาอังกฤษได้ buddy พูดภาษาอังกฤษได้แล้วเหมือนกับว่าเรามี buddy คนเดียวแล้วก็เพียงพอแล้วกับการทำทุกอย่างเพราะเราถาม buddy ได้หมดเลยแล้ว buddy เราก็พูดภาษาอังกฤษได้อย่างเงี้ย พี่ก็เลยไม่ค่อยได้ภาษาเกาหลีแต่พี่ก็เรียนภาษาเกาหลีนะแต่ พี่ไม่ได้อะไรเลยเว้ยแบบไม่ได้เลยเพราะว่าเรียนแค่ในคลาสแล้วพอออกนอกคลาสทุกอย่างก็กลายเป็นภาษาอังกฤษเพื่อนทุกคนที่อยู่ในคลาสก็เป็นแบบชาวต่างชาติหมดอย่างเงี้ยพอออกจากนอกคลาสแล้วก็แบบพูดภาษาอังกฤษใส่กันอะไรอย่างเงี้ย อ๋อแล้ววิชาเรียนที่เกาหลีมันจะเป็นเหมือนมปลาย ก็คือเรียนวิชาละ45นาทีหรืออามากสุดชั่วโมงครึ่งอะ แต่ละวิชาก็คือเรียนไม่เท่ากันนะแต่จะเรียนแบบ ส่วนมากก็จะเรียนประมาณชั่ว45นาทีแล้วก็แบบเปลี่ยนวิชา45นาทีเปลี่ยนวิชาแต่ของไทยก็คือแบบว่าเช้าหนึ่งวิชาเที่ยงหนึ่งวิชาเย็นหนึ่งวิชาเลยใช่ปะมันจะแบบวิชาละ3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่นู่นก็คือเรียนแค่ช่วงเวลาสั้นๆแต่ว่าเรียนวิชาละ2ครั้งต่ออาทิตย์ แล้วตอนที่ไปโซล เหมือนเป้าหมาย mission หนึ่งในตอนไปโซลก็คือการไปตึก Big Hit กับตึก JYP พี่ก็ไปตึก Big Hit เก่าตอนแรกที่ไปตึกอ๋อไปตึกใหม่ก่อน ไปตึกใหม่คือพี่คือแบบว่าก่อนไปนี่คือพี่ search ดูเลยนะว่า BTS แต่ละคนขับรถอะไรขับรถอะไรขับรถอะไรเงี้ยก็คือจำไว้ save รูปไว้เพื่อที่แบบว่าพอไปถึงก็คือแบบจะได้ตามหาว่าเออมีรถของไอดอลที่เราชอบไหมสรุปที่ไปถึงคือเงียบกริบ เป็นบริษัทที่แบบว่าเหมือนปิดตายอ่ะ ไม่มีใครอยู่เลยเว้ยเราแวกนั้นก็คือเงียบกริบเงียบมากมีร้านกาแฟเล็กๆอันนึง มี รถจอดไว้นี่หน่อยแต่พี่หาไงก็ไม่มี รถที่ไอดอลขับเลยพี่แบบเสียใจมากแต่ว่าแล้วจากนั้นพี่ก็ไปบิ๊กฮิตเก่าตึกบิ๊กฮิตเก่าก็แบบพี่ไปถึงตอนกลางคืนแล้วอะ โอ้โหมืดตอนกลางคืนน่ากลัวมากแบบ บรรยากาศตอนนั้นก็คือเหมือนบรรยากาศในหนังผีเลยอะแต่มันก็ ในความรู้สึกพี่อะนะพี่ไปตอนกลางคืนนะตึกบิ๊กฮิตเก่าก็จะเก่าๆหน่อยนะแล้วก็มีแบบว่ามีปากกาเขียนไว้แบบเต็มไปหมดเลยแบบ Love you Sugar Love you แบบ Love BTS Love แบบนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแล้วตึก JYP ตอนพี่ไปตึก JYP อ่ะพี่ก็ตื่นเต้นมากว่าพี่จะได้เจอไอดอลแน่นอนเพราะว่าตึก JYP มันใหญ่มากก็ต้องมีไอดอลสักคนที่เดินออกมาบ้างแหละพอไปถึงเงียบกริบคือไม่มีอะไรเลย กิ้ง มีร้านขายของนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ค่อยมีคนเข้า ก็คือเงียบมากก็คือพี่ไม่เจอไอดอลคนไหนเลย แนะนำตอนไปเกาหลีละกันช่วงแรกๆอ่ะ พี่เป็นคนที่ขี้เกียจเดินมาก แต่ว่าตอนไปเกาหลีคือทุกอย่างต้องเดิน สิ่งแรกที่พี่อยากจะแนะนำก็คือคนที่ไปคือต้องสุขภาพแข็งแรงมากๆแบบว่า ไม่ต้องอ่อนไม่ต้องแบบอ่อนปวกเปียกเหมือนพี่อ่ะคือเดินวันแรกคือกลับมาแบบเหมือนกล้ามเนื้อขาจะฉีกเลยเธอที่เดินเยอะมากแต่หลังๆมันก็ชินแนะนำสิ่งสองสิ่งที่อยากแนะนำก็คือหนึ่งเธอต้องแบบเป็นคนที่เดินเก่งอ่ะเพราะเธอต้องเดินตลอดสองคือเรื่องภาษาคือเตรียมตัวไว้เตรียมใจไว้เลยว่าเธอจะพูดกับเขาไม่รู้เรื่องแน่นอนถ้าเธอพูดภาษาเกาหลีไม่ได้ เพราะคนที่นู่นอ่ะเขาไม่ค่อยได้ภาษาอังกฤษ แล้วบ้านเมืองเขาอ่ะพี่รู้สึกว่าอย่างหนึ่งที่เขาเป็นชาตินิยมก็เพราะว่าเหมือนบ้านเขาเจริญพอที่จะมีงานรองรับ ประชากรของเขาอ่ะทำให้เขาแบบว่าไม่จำเป็นต้องไปเรียนภาษาเพิ่มเพื่อที่จะได้ออกไปทำนอกประเทศอะไรเงี้ยคือบ้านเขาคือมีทุกอย่างพร้อมให้เขาแบบว่า ทุกคนมีอาชีพสามารถแบบว่ามีอาชีพรองรับสำหรับประชากรทุกคนทำให้ทุกแบบว่า เธอไม่ต้องพยายามไปเรียนภาษาที่สองภาษาที่สามก็ได้อะไรเงี้ยก็คือแข่งกันในประเทศเองก็ได้อะไรเงี้ย นี่คือสิ่งที่พี่ แบบว่า realize ได้อะนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือเปล่าแต่ว่าพี่อยากคิดอย่างนี้ พี่ไปช่วงใบไม้เปลี่ยนสีด้วยนะใบไม้เปลี่ยนสีที่นู่นน่ะคือสวยมากบ้านเราอ่ะที่แบบใบไม้ที่แบบร่วงใช่ป่ะเปลี่ยนสีก็คือต้นเดียวคือสวยแล้วแต่ว่าแบบที่นู่นก็คือแกลองนึกบรรยากาศนะแบบทั้งแถบอ่ะทุกต้นก็คือเปลี่ยนสีแล้วมันไม่ได้มีแค่สีเหลืองมันมีสีแดงสีเหลืองสีม่วงสีชมพูคือแบบมันมีหลายสีมากคือสวยมากพี่ชอบมากแต่ว่าถ้าไปแนะนำนะถ้าใครแบบขี้หนาวเข้าไปตอนนี้ช่วงนี้ดีกว่าเพราะช่วงนี้ดอกซากุระขึ้นก็คือแบบมันโรแมนติกมากเออแล้วมหาลัยที่แคมยองอ่ะก็คือแบบเป็นมหาลัยที่โรแมนติกมากเลยเธอแบบตึก ต้นไม้การจัดระเบียบของมหาลัยเนี้ยคือแบบดีมากๆจนได้รับฉายาว่าเป็นแบบเป็นมหาลัยที่โรแมนติกที่สุดในเกาหลีอย่างแต่พี่ก็แบบรู้สึกว่าแบบเออ จากคนที่ไม่ชอบเดินอ่ะเธอพี่มีช่วงหนึ่งช่วงคริสต์มาสอ่ะพี่อ่ะไปเดินคนเดียวตลอดเลยนะไปเดินแบบในมหาลัยอ่ะ เพราะว่าแบบมหาลัยจัด คริสต์มาสเป็นโรงเรียนคริสต์เนาะเขาก็แบบจะจัดตั้งแต่ช่วงพฤศจิก็คือตกแต่งดอกไม้สวยงามมากแบบว่า มีซานตาคลอสเกาะต้นไม้อะไรเงี้ยมีกล่องของขวัญอะไรอย่างเงี้ย อ๋อแล้วที่มหาลัยอ่ะทุกทุกเทศกาลเขาจะมี ของขวัญให้เธอแบบมีของขวัญให้ทุกเทศกาลสำหรับนักเรียนทุกคนแบบว่าอย่างเช่น มีเทศกาลหนึ่งพี่ก็จำไม่ได้ละพี่ไปถึงช่วงเปิดเทอมแหละมันจะมีเทศกาลหนึ่งเขาก็แจกพวกอาหารพวกแบบ ข้าวต้มแต่ว่าเป็นแบบ สำเร็จรูปนะให้เราไปทำเองคือแบบถุงใหญ่มากอะแบบให้มาเยอะมากๆให้แบบรามยอนมาเยอะมากๆให้มากินอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบว่าช่วงก่อนสอบหรือว่าช่วงสอบเนี่ยเขาก็จะแบบมีขนมแจกแล้วแบบว่าเขียนโน้ตเล็กๆว่าแบบตั้งใจสอบนะอะไรเงี้ยแบบการสอบไม่ใช่ทุกอย่างแต่คือสิ่งที่แบบเป็นหน้าที่ที่เธอต้องทำตอนนี้นะคือแบบมันมีโน้ตเล็กๆน่ารักน่ารักแจกให้อะไรเงี้ยแบบเขาก็จะประกาศนะว่าแบบเออมารับขนมด้วยนะแบบว่าเป็นกำลังใจจากมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากแล้วก็บางทีก็มีแมสมาแจก ใต้ตึกอย่างเงี้ยแบบเป็นแมสอย่างดีเลยนะแบบ แมสราคา30-60 บาทเลยแบบมาแจกให้เด็กอะไรเงี้ยก่อนขึ้นตึกอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็แบบไปเอาแล้วแบบเป็นแมสที่ดีแบบ พรีเมียมมากๆแล้วในมหาลัยมีอีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจก็คือ health care ของมหาลัยอ่ะมีครั้งหนึ่งพี่อ่ะหิวข้าวมากหิวข้าวจนแขนขาสั่นไปหมดเลยเว้ยแล้วพี่ก็ ขับสกูตเตอร์เนาะด้วยความที่เดินไม่ไหวแล้วขับสกูตเตอร์แล้วพี่ก็แบบด้วยความที่หิวมากเกินไปอ่ะแล้วพี่ก็แบบ เหมือนเร่งแล้วก็ control สกูตเตอร์ไม่ได้อ่ะพี่ก็ตกเขาแบบตกเขาแบบหลายชั้นแบบว่ามันสูงมากเลย ตกจนแบบกางเกงพี่อะเลกกิ้งพี่มันขาดอะมันแขนแบบ มือพี่ถลอกหมดเลยเว้ยแล้วพี่กลัวมันจะเป็นแบบว่ารอยแผลเป็นมากถ้ามันเป็นรอยแผลเป็นที่ขาหรือที่แขนอะไรนี่มันก็ไม่สวยใช่ปะ แต่ว่า health care ที่นั่นคือดีมากแบบการพี่ไปปฐมพยาบาลอย่างเงี้ยคือเขาทำแผลให้จนแบบทุกวันนี้คือมันไม่มีรอยแผลเลยเว้ยคือแบบ Amazing มาก ไม่ต้องทาแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรครีมที่แบบลดริ้วรอยเลยนะก็คือแบบถ้าแผลหายก็คือหายไม่มีรอยอะไรเลยที่แบบดีมากๆเลย health care เขาอะ แล้วก็ มีการแบบว่าพี่แค่ขาพี่แค่หัวเข่าถลอกกับแขนถลอกใช่ปะแต่ว่าเขาอะให้แบบแผ่นแปะอะที่หลังพี่อะมา3-4ชุดเลยเว้ยแบบแล้วแผ่นแปะทีเดียวก็คือแบบ เหมือนได้จัดกระดูกใหม่เลยมันดีมากๆ health care ของเขา จริงๆอ่ะ พี่อะรู้สึกว่าพี่ไปช่วงโควิดพี่ก็เลยไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมกับเด็กแลกเปลี่ยนสักเท่าไหร่แต่ว่า ก่อนหน้านั้นน่ะนะก่อนที่พี่จะไปเขาก็จะมีแบบว่า มันจะมี international lounge ก็คือเหมือนกับว่าเป็นตึกตึกหนึ่งที่มีเด็ก internet แบบว่าเด็กที่ต่างชาติอะก็คือจะมาพบปะมาเจอเพื่อนกันอะไรเงี้ยพี่คิดว่ากิจกรรมเนี้ยมันน่าจะสนุกมากนะแต่ว่านั่นแหละโควิดอะ เขาเคร่งมากเลยเขาไม่ให้เกิน50คนคือห้ามเกินเลยอะ พี่ก็เลยแบบพลาดกิจกรรมแบบดีๆที่ควรจะได้รับเยอะมากๆแต่โดยรวมก็สนุกนะสนุกมากๆเลยอ๋อมี อีกอย่างหนึ่งก็คือคนเกาหลีอ่ะห้ามถ่ายรูป ห้ามแอบถ่ายรูปมันผิดกฎหมายมากๆแบบว่าเขาแคร์เรื่องนี้มากๆไงแล้วเราแบบเราที่บ้าคนคนหน้าตาดีคือแบบเราชอบมองคนหน้าตาดีใช่ปะแล้วถ้าเราเจอคนหน้าตาดีเราก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนอย่างเงี้ยแต่คือเราถ่ายรูปไม่ได้เว้ยคือแบบ ถ้าถ่ายรูปได้นะเมมพี่คงเต็มอ่ะ ก็อย่างว่าอะไรพี่ก็นับถือแบบว่าก็ให้เกียรติเขาด้วยกันแบบ กฎหมายบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยเนาะแอบเสียดายแต่ก็แบบมันคือกฎหมายบ้านเขาอะ แล้วโทรศัพท์บ้านเขาอะถ้าซื้อโทรศัพท์ที่เกาหลีนะเวลาเราถ่ายรูปอะมันจะมีเสียงชัตเตอร์แบบแชะแชะแชะอย่างเงี้ยเพื่อที่แบบว่ามันปิดอย่างเงี้ยก็ปิดไม่ได้เว้ยเพราะเขาทำระบบมาแบบนั้นน่ะเขาไม่ให้แอบถ่ายรูปแบบว่าถ้าสมมติว่าแอบถ่ายรูปก็จะมีเสียงแชะอย่างงี้ใช่ปะล่ะแต่ว่าถ้าไปเกาหลีก็แบบเตรียมตังค์ไปประมาณนึงนะประมาณนึงเลยเพราะทุกอย่างมันคูณสามอะ แล้วเขาบอกว่าเครื่องสำอางที่เกาหลีถูกใช่ปะไม่จริงเลยก็คือ rate แบบมันก็แพงอยู่อะมันก็แพงกว่าที่ไทยก็สำอางไทยอะแต่วันที่พี่เข้าโซลอะมีร้านหนึ่งร้าน It's Skin อันนั้นอะถูกเครื่องสำอางถูกมาก อย่างเช่นแบบ เป็นราคาส่งเลยอะเธอมาร์คหน้าแผ่นหนึ่งก็คือ15 บาทอะได้6ชิ้นอะ ก็คือพี่น่าจะไปเจอตรงนั้นก่อนแต่ว่าพี่ไปเจออันนั้นอะก่อนจะกลับ2-3 วันสุดท้ายไง พี่ก็เลยไม่ได้ซื้อเยอะเพราะว่าพี่ overload แล้วกระเป๋าพี่อะโอ
อืม้
แล้วช่วงที่พี่ไปอะมันเป็นช่วงแฟลชม็อบของไทยด้วยนะช่วงที่ไทยเขามีแฟลชม็อบเยอะๆอะจำได้ปะที่อนุสาวรีย์อย่างเงี้ย พี่ก็ ทุกวิชาที่เรียนพี่ก็ต้องพูดอย่างเงี้ยเป็นอาทิตย์อะเรื่องเนี้ย แต่พี่ก็พูดเป็นกลางที่สุดเลยนะแบบ ไม่ให้กระทบทั้งสองฝ่าย
ครับวันนี้ขอบคุณนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะบ๊ายบายโอเคบ๊ายบาย thank you
บายครับ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ